นี่เปิดช่อง
วันนี้ได้อัดคลิปลง TikTok ไหมครับ คุณหลิน หลินหลิน
<coughs>
It seems this zombie used to be the station's security officer.
อะไรนะ ครับ
ได้อัด คลิปลง TikTok หรือเปล่าครับตอนนี้
What do you think this key opens?
ไม่ครับ ไม่
Keep searching for the next signal.
ได้อัด เลย
You can do it!
คอนเทนต์เหรอ
พูดเหมือนพี่รู้จักช่องเขาอะ
เฮ้ยไปทางไหนวะ
ก็เหมือนเคยเห็นนะไม่รู้ดิ
อะไรนะครับ
เห็นเจอหลายคนแล้วอ่ะใน TikTok อ่ะใน TikTok ของแคมป์นอนน้อยอ่ะ
อืม
อ๋อ อืม
แก
คุณควรไปให้
แกไป King Station ดิ มีคนหาอยู่อ่ะ
ไม่เอา
ไม่เห็น
ว่า
ไป King Station ดิมีคนหาอยู่
ให้ฉันไปจริงๆเหรอ
เออมันง่ายอยู่ แล้วไปเลยน่ะเหลือว่างหนึ่งไปเลยเมื่อกี้
หลินหลิน
เราว่ามัน
ใครอ่ะ
ทำไมต้องซ่อนตัวละครไอ้ข้อมูลตัวละครกันด้วยอ่ะ
พร้อมแล้วบอกนะครับ พร้อมแล้วบอกนะ
กดโลด
ครับ
เอ๊ะยัง
ไม่ให้โอกาสเพื่อนเตรียมบงเตรียมบัฟเลยดิ
ใช่ให้เพื่อนเตรียมของก่อน
ขนาดนี้แล้วก็น่าจะเตรียมเสร็จแล้วแหละ แต่เฮ้ย
ทำไมเพื่อน
ขอเตรียมตัวก่อนได้ไหม
อืม
ได้ได้ได้
อืมอืม
ครับ
อยู่แคมป์นอนน้อยซะด้วย
อืม
แคมป์ตึงนะเนี่ย
ใช่เหรอ
ผม ดูใน TikTok เห็นลง
อ๋อ คนนี้
อะไรนะแย่งรถเสบียงอะเก็บทุกคันเลยอะ
เอ้ยคนนี้เก่งคนนี้เก่ง
อ๋อ
คนนี้เก่งคนนี้เก่งเอาเลยเอาเลย
อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้
ครับ นี่เพื่อนแต้มเท่าไหร่ครับเนี่ย
30,000 ครับ
แล้วเหนื่อยทำไม
ลงละ
แล้วเหนื่อยทำไมฉันงงกับตัวเองว่ะ
เพราะนอนน้อยเขาตึง
อะไร
เขาเหนื่อยแล้วฉันเหนื่อย
แคมป์นอนน้อยเขาตึงแคมป์ทุกคนแหละ
ไม่ถ้าบอกว่าแต้มสัก50,000 60,000เนี่ยจะบอกแม็กหน่อย
ก็คนนี้ไงที่ฉันแซวว่าคนละแกเหน่อแล้วเหน่อกันหมดอ่ะ
ทำไมพี่ไม่เติมน้ำมาพี่โต
จะโดนห้องดำมาใช่ไหม
ทำไมเราไม่ตึงอย่างคนอื่นเขาบ้าง
เราค่อยเป็นค่อยไป
แกจะไม่ไปชุดนี้ใช่ปะ
อ่า เหมือนจะต้องให้แบก หนูมีแต้มน้อยนะ
โอ้ย
ได้ใช่ไหม
คนที่ไหนเนี่ย
ไปเล่นเล่นได้ใช่ไหม
คนที่ไหนคะเนี่ยสำเนียงเหมือนกันเลย
เขาพูด
นั่น
เขาพูด เขาพูดเลยพี่ฟังไม่รู้เรื่อง
พี่คนที่ไหนเนี่ยสำเนียงเหมือนกันเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอไปทำไมเวลามีคนพูดเหนือแล้วต้องเหนือตาม
เหมือนเขาเปิดไมค์กันแล้วนะ
เป็นคน
ไม่
ที่ไหนครับน่ะ
หนูเนออยู่แล้ว
คน ใช่ใช่
ใช่ โอเคเราต้องแบกแล้วพี่
แบกแบกแบกด้วยนะครับ
เป็นผู้เล่นมาก
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
พี่หมาย
เป็นคนที่ไหนน่ะลาดลีเหรอ ลาดลีการ
เบอร์เจ็ด
สุพรรณเหรอ
The sign says that the station has 4 stories.
เขา
That signal we received is coming from the second floor. Go look for its source.
เอา
อะไรอะ
กดผิด
ไปเที่ยวกับแม่มาไม่ได้โดนเข้าห้องดำใช่ไหม
อันนี้ห้องที่น้าตายให้น้าอยู่นะ
Oh no, we alerted the zombies outside. What do we do?
อ้อ
รู้แต่ช่องของเขา
อันนี้ได้อัดคลิปลง TikTok ไหมครับ คุณหลิน หลินหลิน
It seems this zombie used to be the station's security officer.
อะไรนะ ครับ
ได้อัด คลิปลง TikTok หรือเปล่าครับตอนนี้
What do you think this key opens?
ไม่ครับ ไม่ได้อัด
Keep searching for the next signal.
เลย
You can do it!
คุณเทสเหรอ
พูดเหมือนพี่รู้จักช่องเขาอะ
เฮ้ยไปทางไหนวะ
ก็เหมือนเลยนะไม่รู้ดิ
อะไรนะครับ
เห็นเจอหลายคนแล้วอ่ะใน TikTok อ่ะใน TikTok ของแคมป์นอนน้อยอ่ะ
อืม
อ๋อ ว
We need to defend the door at all costs. I hear zombies in the distance.
น้องน้องผมถามอ่ะเป็นคนที่ไหนครับน่ะน้องสาวผมถามน่ะ
อันเป็นคนทุกที่ครับ
Decoding complete. These signals were left behind when everyone evacuated.
เยี่ยม เยี่ยม
Let's get out of here.
ไม่มันไม่เปิดไมค์
เปิดเพลงก็
หึ
เป็นคนบ้านโป่ง
โอ้โห
เอ้ยเจอคนบ้าน
เอ๊ะเนี่ย
คนละ
โป่งอีก
เนอะ
ลี
แล้ว
อยู่บ้านโป่งครับ
ว่าแล้วสำเนียงราชบุรีจ๋าขนาดนี้พูด
ถึงว่า เออ
หนูคนอำเภอเมืองพี่
หนู
อำเภอเมือง
หนูพยจะพยายามไม่เนยอยู่
มันทำไม่ได้หรอกพี่หนูก็พยายามแล้วพยายามดัดสำเนียงแล้วมันไม่ได้จริง
คือแบบว่า ถ้าไม่ ถ้า สมมติว่าไม่เจอคนที่แบบ
Transmission will take time to decode.
ว่า
Everyone, help secure the doors.
พูดเนอก็จะไม่เนอ
เนินแต่กำเนิด
The zombies are all charging in at the same time. Look out!
จะภาคกลางขึ้นมาแล้วก็
The power controls and elevator are on the third floor. Let's see if we can restore the power.
หมดไว เอ้าไม่ได้
ไปชั้นบน
The zombies seem to have stopped.
มา
We're lucky. If you finish collecting the signal, let's get out of here.
โคตร ดีไม่ได้เก็บกล่องกระสุน มา ไปใช้กระสุนตัวเองอีกเสียดาย